กัน
พี่น้องกัน
อ๋
พี่น้อง
คุณนี่เวชกามาคุณนี่
อ ฮะ
เวชกามาค่ะ
เวชกามา อุ้ย อีหลีบ่
บัตรประชาชนให้เบิ่งค่ะ
อีหลี เวสกามาค่ะ
จริงเหรอยาย
เป็นคนมันตะพ้องค่ะ
นี่ไปเอาน้ำสกุลกับตัวสาธุ
ตายแล้ว
ขอให้มีความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเด้อลูก
ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นเด้อ
เอาบัดนี้ได้
เด้อ
เอาบัดนี้ได้อันได้พี่น้องได้นี่บัดนี้
โอ้ยกับพี่น้อง
คือเวชกามาคือพี่น้องครับได้บัดนี้
พี่น้องคักๆเด้อลูกเวสกามาเด็กกอสิมา
นี่ค่ะ
มีบัตรมาพร้อมว่าเป็นวิชาชีพเดี๋ยวบัดนี้แฟนคลับ
บัตรมาด้วยค่ะ ค่ะ
แต่บัตรประชาชน
นี่ค่ะ ละไมเวชกามา
อุ้ยคนลุกเลยอ่ะ
ค่ะ
เด็กของแม่
ค่ะนี่ของแม่
คนลุกเลยอ่ะตระกูลเวชกามาทุกคน
ค่ะ นำมา
เวชกามา เอาพี่ละไม้กับพี่ท้องศิลป์
ค่ะ
อ๋
โอ้ยจะเป็น
อ คุณยายชื่อจริงชื่ออะไรครับคุณยาย
มวน อันยายชมเปี่ยมนอง
เวชกามาเปี่ยม
ไม่ใช่ค่ะเปี่ยมนองเป็นพ่อของอันนี้เป็น
เตรียมน้อง
อ๋อเวช
พ่อใหญ่
แม่ใหญ่กับเอาพ่อของพ่อใหญ่เป็นพี่เป็นน้องกัน นะคะบ้านตามที่นี่
เอาแม่อึ้งบอกแม่หูตั้งก้อนอันนี้ไป
โง่ มาจากบ้านตาดทอง
อ๋อ
มาตะบันตะท้องค่ะ
แม่เสือบอแสดงว่าเพิ่นมีบุญได้พ่อ
แม
หมู่
ญาติพี่น้อง
่
หนึ่งที่เพิ่นมารถนั่นเอง
ทุกปันไดกระดันด้นมาหาลูก
ดัน
อุ้ย
เต้าโอ
ดนมาพา
ที่มา
้
กัน
เมื่อ
ยแม่
ไปวัด
นั่นกะเวทกะมา
บ่อยากเว้าลูกหล่ะ
พากันไปวัดตื่นขึ้นบอกว่าให้ขอพรน้องดิวนี่เด้อ
เหมือนเดมือขึ้นเฮียนใหม่นั่น
แม่
วันที่นี่
ครับ
ไปนบพอดพระธาตุ
พี่ไปวัดกลับมา พี่เลยมากดเบิ่งเฟซน้องดิวว่าเจอกัน
เมื่อตั้งเสา
ที่ร้อยเอ็ด เขาว่ากินเด้เขาว่ากิน
โอ้คนลูก
มาเลย มาเลยอยาก
ขาล่างขาคุณ
ไปมานั่นจ้ะ
โอ้ย
ยาย
ส
ค่ะ
สุขสันต์สงกรานต์
าธุสาธุ
สันสงกรานต์
ยายแม่บาปเด้อลูกเด้อ
บ่บาปดอกแม่ขอให้
คอยมีความสุขความเจริญเด้อลูกเด้อ
อยู่ดีมีแฮง ครับ
ให้ร่ำให้รวยไปก็เก่าให้แม่ได้เพิ่งพาอาศัยแม่
โอ้ย
สาธุเพิ่งบุญเพิ่งคุณ
คุณยายคุณยาย
สาธุสาธุสาธุยายแม่มีบาปมีกรรมเด้อลูกเด้อ ให้ร่ำให้รวยให้มีเงิน
มีแต่ความสุขความเจริญ
แม่ดิวขนลุกเวชกามานะดิวตามหาญาติแบบ
ให้ความสุขความเจริญ ใจสุขทั้งกายปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้เจริญด้วยการเงิน
ครับ
สาธุสาธุ
ให้เจริญด้วยการท่องให้เจริญด้วยการค้าการขายเด้อลูกเด้อ
รวยรวยรวยยิ่งขึ้น
สา
รวยรวยรวย
ธุรวยรวย
รวยยิ่งขึ้นนะคะเด้อ
ค่ะ
แห้งรวยกับแห้งรวยเพิ่ม
แห้งให้รวยให้อยู่ดีมีแห้งพร้อม
รวยยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ
ครับยาย
ให้อายุมันควรยืนพร้อมเด้อลูกเด้อ
ให้อยู่ดีไม่แห้งค่ะ
ครับ
ให้
ค่ะให้พี่
สาธุ
เบิดสู่ผู้สู่คนจ้านี่กะ
ให้น้องได้เพิ่งได้ผ้า ค่ะ
อ่ะยายเห็น ป้าคุณยายอายุ90 ปี
จ้าสาธุสาธุสาธุให้อายุมันควรยืนให้อยู่
ป้าดมาตายา
น้ำลูก
ค่ะเห็นตัวกิ่งแล้วแบบนี้ค่ะ
แม่น
เห็นตัวจริงเป็นยังไง
เห็นตัวจริงแล้วค่ะโอ้ยสุดยอดเลยลูกรอ
มีพี่น้อง
ใจดีนุ่มนวล
แม่
โอ้ยเป็นอันเนาะแม่เป็นอภิชาติบุตรมาเกิดซะหนูมาซะแล้วก็ซอยตะคนหนูเบิ่งเราหนูเห็นน้องแม่นค่ะเป็นบุญวาสนา
ครับ
น้องเพิ่นซอยคน
บุคลิกเราก็ให้
ค่ะ
ก็เลยว่า
อีหยังเราก็ให้
เพิ่นสิเจริญไปหน้า
อันคนอายุซ้ำนี่เนี่ยบอก
ค่ะ
เพิ่นว่าออกอันนั้นเอาเงินแจกโอ้ยสา
ค่ะ โอ้ย
ธุเฮ็ดจังไหนคือมีกระดับกระดอนได้บุ
ค่ะ เพิ่นเป็นคนมีบุญใหญ่
แม่น
มานี่เงินติดโตมาจักบาทจักอย่างกันนี่
ค่ะ กับได้มาอยู่จ้าจ้าก็จะเห็นน้องเห็นน้องเห็นน้อง
ครับ มีอยู่มีอยู่
แม่น
ค่ะ
แม่น่ะแม่นบ่มีแม่ก็ต้องมาแม่ดันมาให้เห็นคักๆมาอวดสามา
ค่ะ จ้าอยากเห็น อยากมาอยากเห็น
แม่อยากเห็นหลาย
ค่ะ
ครับเขาเปิดให้เบิ้งบอกครับแม่
ค่ะ
เพิ่นเบิ่งอยู่นั่นนี่เบิ่งนั่น
นี่ละเบิ่งน้ำกันเพราะว่าติดตามตลอด
เออแต่90 ปียังเว้าเก่งยังแบบ
ไปได้
สุขภาพแข็งแรงอ่ะแล้ว มาเอ้ยเอานี่
ค่ะ ค่ะค่ะ
สุขภาพแข็งแรงครับมาสามรอบรอบที่สามได้พ่ออีหลี
รอบที่สามได้พอค่ะได้พออีหลีค่ะ
ได้ไหว้พระธาตุเที่ยวบ่ได้ไหว้
ขอบคุณค่ะ เลื่อนลุงเรื่องไปหนาเด้อ
มาได้ไหว้พระธาตุ
เออ
เจ้าเอาถือมาตั้งทั้งปีก็ได้เจ้าก็ต้องลงไปหดกันอยู่ทั้งปีอย่าลงไปตำ
อ่า เออว่าเป็นอย่างคุณแม่ คือแบบว่าแม่บอกว่าดิวอ่ะเหมือนมีเทวดาคุ้มครองเวลาจะทำอะไรกับดิวก็
ค่ะ
ขออนุญาต
แกก็จะขออนุญาตร่างกายดิวอะไรเงี้ยเพราะว่าถึงแกเป็นแม่แกก็บอกว่า
ใช่เขาก็มีเทวดาคุ้มครองในตัวเขาเราต้องขอ
ต้องเอียงก่อนแม่
ค่ะ
อนุญาตเทวดาที่คุ้มครองตัวเขา
เออ
เพิ่นก็เลยว่าอยากให้นางตามนั่นสิแม่แต่ว่าดิวอ่ะดิวครับว่าเป็นลูกก็เลยบอกว่าถ้าลูกเขาเกิดมานี่แม่ก็เลี้ยงเขาตั้งแต่น้อยๆ
ก่อน บอจ้าก็อยาก
เออแม่น
สิแม่แบบ
ค่ะ
แม่นแม่นแม่น
ก็เลยบ่ได้ถือ
แม่นบ่ได้ถือลูก
อย่าง ครับ
บ่เป็นตา
ครับ
อีหลาบ่ถือล่ะนี่ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อเด้อมีอายุมั่นขวัญยืนเด้อลูกเด้อคิดอันใดให้ได้อันนั้นคิดเอาเงินให้ได้เงินคิดเอาทองให้ได้ทองเด้อที่ปรารถนาแนวใดจะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายอุบัติเหตุจะไล่คอกอาจจะเห็นเข็นก็อย่าพอเด้อสาธุ
เจริญรุ่งเรืองไปหนาเด้อค่ะน้องดิว ค่ะ
ทั้งครอบทั้งครัวจะเจ็บจะเป็นจะไข้จะป่วยเด้อลูกเด้อ
สวยมาก อยู่กรุงเทพน้ำกันวะ
สาธุ
อาด
อยู่กรุงเทพน้ำกัน
โอ้ยจะมันค่อย้ดีใจหลาย
โอ ค่ะใช่แม่นคนดีใจ
นี่แหม
แม่มาขอแม่มี
หลายเด้อ
ใจหลาย
วาสนา
บุญวาสนา
วาสนา
ว่าแม่นค่อยจะมีคน
บุญวาสนา
ได้เป็นพี่เป็นน้องกันเด้อ
อ่ะคุณย้ายเอาไว้เที่ยวสงกรานต์
สุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุข
ยายอายุ90อ่ะอยู่ให้ย้าย10,000เด้อ
เออเดี๋ยว
สาธุ
ค่ะถู
สาธุเหตุจังไดลูกเอ้ยเอาแม่เป็นพี่เป็นน้องในเด้อ
ค่ะ จ้า
เป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละ
ลูกเด้อเกิดชาติใดให้อย่าได้ร่วมเจ้าสู่ศาสตร์สู่ศาสตร์เด้อลูกเด้อสาธุให้อายุมั่นขวัญยืนในครอบในครัวเจ้าจะเจ็บอย่าเป็นเจ้าจะไข้อย่าป่วยไปมองใดจะมีอุปสรรคขัดข้องเด้อลูก
เป็นน้องค่ะ แม่นบ่อยู่ แม่นบ่อยู่เอาจิ้งหรีดมาฝาก
ครับขอบคุณครับ
เด้อ สา ธุสาธุ
แม่นบ่อยู่ก็เสียวจิ้งหรีดมาฝากเด้อ
เออเลยเอากิริตมาฝากอ่ะ
เด้อ เดี๋ยวมาฝากเด้อ
เอาเก็บไว้5,000 เก็บไว้
โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เก็บไว้
ค่ะ
นะเป็นพี่น้องกันเลยเนี่ย
นามสกุลเอา
โอ้ยเป็น
นามสกุลเดียวกันแหม
นามสกุลเดียวกัน
ขอพรนะครับ
เดียวกันโอ้ยจะเป็น จังข่อยบ่แล้วจักข่อยเสียจังไดข่อย
จ้า
ข่อยดีใจ
เออนามสกุลเดียวกันน่ะ
ค่ะมาตรฐานเดียวกัน
ให้เจ้า สามคนจังได
เออ
ไก่พอ
แต่ว่าซุมื้อขอให้พ่อขอให้
ว่าดิวนามสกุลเวชกามาแล้วเขาบอกว่าเป็นอะไรกับลำไยไหทองคำเพราะว่าลำไยกับนามสกุลเวชกามาครับ
สาธุ ละสาธุสา
สาธุยายเอาให้เลย
ธุ
ใส่ข้อให้
กวดง่ายกวดนี้เด้อกวดง่ายกวดนี้กวดง่ายกวดนี้กวดดีมากใส่กวดดีมากใส่กวดดีมากใส่ไม่มาแถมข้อปีข้อเดือนข้อเมืองข้อวันก็เห็นไปสาเด้อให้มีแต่สุขแต่ใส่มาเด้อคนเอ้ยผู้เป็นใส่เจ้าควรมาผู้มือขวาให้เจ้าควรอยู่ควรจะไปอยู่ป่าให้มานอนอยู่เฮียนควรจะไปอยู่สวนให้มานอนอยู่บ้านอีกข้านให้จะนอนอยู่เฮียนน้ำพ่อน้ำแม่มาเยอะควรเอ้ย ผู้เป็นชายไก่เจ้าได้มีลำลำอยู่ด้วยผู้เป็นขัวไก่ลำลำอยู่ด้วยให้มีเงินมีทองอุอะมูมาอุ่นมาอุอะมูมาอุ่นมาไหลล้นไหลมาไหลมาเทมาเงินไหลกองทองไหลมาเด้อลูกเด้อ
สาธุ
สาธุ
ยายให้พรแบบ ยายให้พรขาดอีหลี
คือคนเด้อผู้ใจเจ้าควร
ฝ่ายพระธาตุ
โอ้ครับ
มาผู้ขวเจ้าควร้อยู่เด้อในเครื่องรักเจ้าอย่าได้คนเจ้าอย่ามนเหมือนตอมเจ้าอย่ามองเหมือนเทาอย่าสือเทาเก้าเสียสีให้จะมีอายุมัน
โอ ครับ
ให้เงินไหลทอง
ควรยืน 101,000 พรรษาเด้
ไหลมาหลายๆเด
อ้
อ
ส
อ๋อ
พี่น้อง
ครับ
าธุ
เดินทางไปใส่กันให้น้องปลอดภัยเด้อปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ
คือจังพี่สาวที่ผัดภาคนี่แม่พี่น้องความรู้สึกอ่ะ
ค่ะ ให้เดินทางให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับให้มีโชคไม่ใช่ค่ะขายหยังให้เจริญ
ผู้ใส่เจ้าควรมาผู้ขวเจ้าควร
ครับ
รุ่งเรืองรวยรวยรวยยิ่งยิ่ง
อยู่ เจ้าอยู่ดี
เออ
ขึ้นค่ะ
มีแห้งเจ้าอยู่ดี
เมื่อก่อนดิวก็มีไฟตรงนี้เนาะแม่เนี่ย
ค่ะ
แต่ดิวเอาออก
ความใส่เจ้าก็
บอกค่ะ
แม่นดิวไปจี้ออก
จะมี ให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้
มีไฟคือจังเรื่อยเพิ่นนี่เรื่อยซื้อว่าหยังก่อน
อ
พี่ละไม่พี่บี้ค่ะพี่บี้ค่ะ
พี่ เนี่ย
เป็น
ชื่อเล่น
เอ
ขอให้เป็นให้เจ้าร่ำร่ำรวยให้มีผู้ซอยคนเหลือเมตตา
อ ครับคุณยายทำบุญเยอะมากคุณยายบอกว่าคันบ่ได้ใส่บาตรอหย่างก่อยาย
คำว่าใส่บาตรแม่นอนบ่หลับ
น้อยเวลาต้องใส่ทุกมื้อ
สวดมนต์น่ะต้อง4 ทุ่มจังนอนสวดไปเมื่อยอดพระกัตไตกะสร้างพระไตรปิฎกอิหยังกะ
เอ
สวดจนหมด
อครับ
จังได้นอนจังนอนได้
แม่นแม่น้
โอ
ลูกขึ้นนอนต้องสวด
ยายให้พรนั่นสุขสันต์วันสงกรานต์แฟนคลับนะครับ
อันใดก็ลูก
ให้พร FC นะนี่ผมทายอยู่ครับ
ให้พร FC เนี่ย
ให้พรแฟนคลับเนี่ย
โอ้
สงกรานต์มื้อนี้ให้เพิ่นแน่ค่ะอวยยายอวยพรได้ไหม้
โอ้ โอ้ โอ
อ่า
สาธุเด้อให้ลูกปลอดภัยเด้อลูกเด้อไปใส่มาใส่ก็ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้เจริญด้วยการเงินให้เจริญด้วยการท่องให้เจริญด้วยการค้าการขายการงานประกอบการทั้งปวงสา
สาธ
ธุให้ร่ำให้รวยหลายๆ
ุ เดินทางตลอดปลอดภัยสงกรานต์เนาะครับ
สงสารให้ปลอดภัยเด้อลูกเด้อไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ <laughs> ยายยิ้มสวยอ่ะ
ยายโอนนึงเขียวเด้อ
ฟังหมอลำมานำทางเลย
ยายเขียวออกเบิดแล้ว
ฟังหมอลำมานำทางเลย
สุขสันต์สงกรานต์นะครับทุกคน
จ้า จ้า จ้าสาธุ
อุ้ย
อุ้มไปให้
เบิงยายอ่ะเอาแตงโมเอาเนี่ยมาฝากอันนี้คืออย่างครับ
แคนตาลูปจ้ะ
อ๋อแคนตาลูปคุณยายเอามาฝากพี่ดิวพี่น้อง
จ้ะ แตงโมแคนตาลูปจ้ะ
ก็เลยว่าสิพายางไปเล่นเฮียนเฮียนยายนี่คุณยาย
จ้ะ
<laughs> จังไหนว่าสิอุ้มแตงโมไปฝากล่ะ
ย่านร้านไม่ได้กิน
ย่านหลานบ่ได้กินนะความที่อุ้มไป
โอ้
ว่าสิอุ้มจ้าวันสิไหวบ่ไหวสิอุ้มเลย
เป็น
ครับปะ
ยังว่า
เดี๋ยวเนี่ยแตงโมโอ้มันหนักด้วยนี่เดี๋ยวเอาแตงโมไปแช่บ้านอย่างนั้น
อันนี้เอาไปป่ะจ้ะ
ค่อยๆยางครับ
อันนี้เอาไปไหมนี่พี่จะเอาอุ้มไปให้เอาไหม
บอเอานี่ไว้นี่แหละครับไป ดีเบรก
น้ำค่อยๆ
<laughs> นี่ครับพี่ดิวก็พาคุณยายนะครับมาส่งน้ำที่บ้านพี่ดิวนะครับคุณยาย90 ปีทุกคนก็ใครที่เห็นคลิปนี้สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยนะครับร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ วันนี้คุณยายพาคุณยายมาบ้าน
เป็นเย็นเด้ อ เอ้ยเนี่ยมาพอเป็นแม่ก็ดีใจหลาย
ได้
ปานนักคนเคยได้ร่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อน
ใช่เยี่ยมสมเยี่ยมสมมานั่งเย็นๆก่อน
โอ้ย
นั่งเย็นๆ
โอ้ยลาเอ้ยจะสั่งไปกระดอเธอ
<laughs> นี่พ่อน้องดิวนี่หนาคือกันเด้
ไปนอนอยู่หม่องใดใช่นี่บ่
ให้ยาโสน่ะ
นี่
นี่โอ
นี่
โอ้
ยคือพระกุฎคือสิเป็นตา
โอวาทเว
คือไผ่
พ่อ
เห็นอยู่
ชามาน่ะ
บอ
โอวาท
ฮะ
พ่อโอวาทเวชกามา
บ่
คุณพ่อตัวนี้
นั่นล่ะ
นี่เหลียวมัน
เนี่ย
ลูกพ่อใหญ่
คือเป็นตาเคยเห็นหน้าอยู่เถอะว่า
เอี่ยง ไปดูตะกี้
นี่
ยุทธท้องมันบ่จ้ะ
โก
ตะกี้พา
พ่อแล้ว
พอโก
กันไป
ยุทธท้องมันบ่จ้ะ
พ่อใหญ่ไหมเรา
ครับ
โอ
ก็ฮู้จัก
ตะกี้พากันไปยามยาดูบัดนี้
้
เนี่ยหนาทรงคือแม่
อันเพิ่นเฮ็ดน้ำยาเนื้องัวให้กินไหมกินบ่เป็น
เออ
เฮ็ดน้ำยาเนื้องัวให้กิน
พอเพิ่นกับผู้งาม
นี่แหละ
นี่ล่ะ
เสียตอน
พอเพิ่น
นี่บ่
52 ก็
พ่อ
แม่น
ขนลุก
โอ้ย
ตาขึ้นไปเสร็จแล้วจ้ะ
ปลาไข่แล้วไปรถแห่
โอ้
เนี่ยปลาไคแล้วไปเต้นรถเฮีย
เป็นรถแห่แล้ว
แม่น
ลากเอาพึ่งหัวจะมาหอดพอดี
จ้ะ
มาหอดพอดีครับ
เอา
โอ้ยอย่าไป
มาหอดพอดี
นั่ง
ได้
เอานั่ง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 น้ำย้ายนะย้ายอย่านั่ง
มันเย็นยาย
นี่ว่า
คาง เดี๋ยวสิถ่ายรูปให้
ยายสิเก่งใจเลย
มาแล้วมา
มันเย็นมันเย็นนี่
ค่ะ
นั่งพื้นยาก
ยางเมืองใด
เป็นกระดูกทับ
จ้า
เดี๋ยว
เส้นก็เลยได้ เออนางเงี้ยกันนั่นน่ะอันไทยเจ้าไทย
นั่ง
จ้
เอาโลด
ครับเดี๋ยวจะพาคุณยายเดินชมบ้านทุกคน
า
<laughs> โอเคสุขสันต์สงกรานต์
สันสงกรานต์
จ้า
หันหน้ายิ้มแย้มนี่
โอ้
พาคุณยายมาเล่นบ้านพี่ดิวนะครับวันนี้เป็นแฟนคลับที่อายุมากที่สุดนะครับอายุ90
จ้า
ปีนะครับแต่นามสกุลเดียวกันกับพี่ดิว ครับคุณยายก็ได้มาบ้านน้องพี่ดิวนะครับก็เนี่ยได้มาให้ศีลให้พรนะครับสุขสันต์วันสงกรานต์พี่น้องก็ขอให้สงกรานต์ปีนี้มีแต่ความสุขเฮงๆปังๆทุกคนนะครับ
จ้าสาธุ
กิจการค้าขายลุงโลดร่ำรวยทุกผู้สุขคนเด้อพี่น้องสาธ
สา ธุ
ุ
สาธุ
สาธุสาธุจะเลื่อนลุงเลี้ยงลูกก็ได้ บ่มีอับบ่มีจน
ครับ
โอ้ย
<laughs> คุณยายแบบมีความสุขมากเลยทุกคน
เดินทางไปใส่กับปลอดภัยเด้อค่ะ FC ของน้องดิวทุก
ปลอดภัยเด้อลูกเด้อถึงไป
ครับ
คนค่ะ
ถึงจุดหมายปลายทางเด้อลูกเด้อ โอ้ยจนแม่ดีใจแม่ลูกบ่มีความเว้าบ่ออกเอาโลด
บอกว่าออกบอกว่าถือมาเนาะ
ความ ความหลายๆคนละเว้าบ่ออกข่อยอัดอั้นตันใจข่อยหลาย
เออ
ค่ะ
โอ้
คันแม่นั่นเป็นเฮียนย้ายเนาะย้ายคือสิมาอยู่ในห้องนี่แหละย้ำ 4 ทุ่มกับมานั่งไหว้พระ
โอ้ยแม่ไหว้พระอันเดียว
ว่าสิมานอนอยู่ในนี่ตัว
โอ
นี่แล้ว
เอ้อ
แม่เคยไปซอยคนตายแม่ไปนอนแม่บ่ฮู้จักขี้เดียดขี้ลาย
สวดซุมื้อ
อันผู้เพิ่นตายเมื่อวานคือกัน
อืม
อันย้ายมาได้จังไดเหมารถมอเตอร์ไซค์ไป เขาบ่ไปรับเหมาไปบ่จักเอาผ้าสบงบ่จักเอาสินเอาเสียไปให้เสี่ยว
อืม
ไปทำนี่น้ำเพิ่นโอ้ยเขาเจ้าดีใจหลาย
<laughs> เออ อันยางไปหม่องนี่ไปตอกพอเบิ่งเฮียนนั่นไม่เดี๋ยวมือขึ้นเฮียนไม่สิเรียนเชิญมาอยู่
ไปที่ห้องบ้านไปนั่งมองไม่ห้องบ้าน โอ้ โอ้ยโอ้ย
ค่ะค่ะ
ครับ
มาเนี่ยโอ้
เห็นแต่อยู่ในโทร
ย หมอ
ทุกคนคุณยายวัย
ทัศน์
90 นะคะเป็นแฟนคลับน้องเดือน
โอ้ยมาหลายเด้อ
จะลงบันไดได้ไหม
ลงตัวเอาบัดนี้
<laughs> เอา
เอา
90 ปีลงได้บอค่อยๆย้าย
น่ะ
ปื้อคือกินแถวว่า กินกินเลยแหมแฟนคลับ
ค่อยจับ